สวัสดีค่ะ ลูกหลานหลวงปู่ดูทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาลงคลิปวันอาทิตย์นะคะ เพราะว่า กลัวว่าปีใหม่จะไม่ได้อยู่ แล้วก็จะไม่ได้ลงคลิปเนาะ ก็ ขอเป็นวันนี้แหละเลยละกัน ก็ขอก่อนอื่นขอให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขโชคดีในปีใหม่นี้นะคะ ที่จะมาถึงเนาะก็ ขอให้ใครที่ยังไม่ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ก็ขอให้ เริ่มต้นซะนะคะ หรือว่าใครที่ยัง ดูคลิปเราอยู่ แล้วก็ยังไม่ได้เริ่มสวดมนต์ตาม ที่ แนวทางของหลวงปู่นะคะ ก็ถ้าใครยังไม่เริ่มก็ขอให้ปีใหม่ก็ เริ่มซะนะคะ จะได้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเรา ก็ ขออนุโมทนาบุญกับลูกหลานหลวงปู่ดูทุกท่านเลยค่ะ ก็เห็นมีท่านใหม่ๆเข้ามาเพิ่มด้วยเนาะ มาเขียนคอมเมนต์ลงว่าหลังจากสวดแล้วเป็นยังไงบ้าง เหมือนคุณคนนึง บอกว่าสวดแล้วปกติเป็นคนใจร้อนมาก สวดแล้วแบบใจเย็นลง แล้วก็ หลายๆอย่างเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น เขาบอกอย่างนี้นะคะ ก็อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วย ดิฉันก็ ดีใจค่ะที่เป็นประโยชน์เนาะ ดิฉันคิดว่า ถ้าใครที่เข้ามาสวดแล้วก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานเราถึงจะเห็นการพัฒนาการของเรามากขึ้นนะคะ เป็น หลวงตาม้าท่านบอกว่าเป็นกรรมฐานเนาะ ให้เรา สวดทุกครั้งที่จิตระลึกได้เนาะ ดิฉันว่าถ้าเราตั้งจิตว่าเราจะสวดทุกครั้งที่จิตเราระลึกได้เนี่ย เราจะเห็น การพัฒนาของจิตนะคะ เร็วมาก ดิฉันคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะ เพราะว่าเห็นมีคุณคนนึงมาเขียนบอกว่าเขาก็ สวดแบบทุกครั้งที่จิตระลึกได้ก็คือสวดจนหลับไปอะไรเงี้ย เขาบอกว่าเหมือนชีวิตเขาเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะค่อยๆเป็นสเต็ปนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะมาเล่าเรื่อง ที่หลวงตาม้าดิฉันเข้าใจแล้วค่ะว่าที่ดิฉันเคยฟังหลวงตาม้าบอกว่าให้สวดมนต์ให้สวดมนต์ให้เรามีพื้นฐานในการสวดมนต์ก่อน แล้วถ้าเรามีกำลังพอ มันจะจิตของเรามันจะพัฒนาขึ้นไปเองเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกที่ดิฉันฟังเนี่ยดิฉันไม่เข้าใจหรอกค่ะว่า มันจะพัฒนายังไง เพราะเราไม่มีปัญญาเนาะ เราก็เป็นมนุษย์ธรรมดาปกติทำงาน ใช้ชีวิตทำงานโดยปกติ แล้วก็หลังจากที่มาอยู่เมืองนอกก็ค่อยเพิ่งจะมาเริ่มสวด ยังไม่ถึง2ปีด้วยซ้ำมั้งคะ ดิฉันสวด ปีที่แล้ว แล้วก็ปีนี้ ประมาณมีนาปีหน้าดิฉันก็จะประมาณ2ปี2ปีเต็มอะไรเงี้ยค่ะ ก็ยังไม่เข้าใจว่าสิ่งที่หลวงตามาบอกว่าสวดไปสวดไปเหอะสวดไปสวดไปยังไงเดี๋ยวก็รู้เองเดี๋ยวก็รู้เอง เราก็ไม่เข้าใจค่ะดิฉันก็ไม่เข้าใจว่าจะรู้ยังได้ยังไง ท่านบอกว่าคาถาจักรพรรดิเนี่ยหลวงปู่ดูนะคะท่านมีทั้งทางโลกและทางธรรมก็คือทางโลกอะค่ะทางโลกและทางธรรมก็คือเวลาเรา มีปัญหาทางธรรมเราตั้งจิตถามปู่อะไรอย่างเงี้ยท่านก็จะให้คำตอบเรา ดิฉันก็ว่า เป็นจริงอย่างนั้นเพราะว่าดิฉันถามท่านในหลายๆเรื่องที่ดิฉันไม่รู้นะคะที่ดิฉันไม่รู้ก็จะได้คำตอบมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ทางธรรมนี่คือทางธรรมเนาะทางโลกก็คือ เหมือนหลายๆคนที่ อยู่กับชีวิตประจำวันนะคะทำงานออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเวลามีปัญหาอะไรก็ จะขอท่านให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาอะไรไปได้ต่างๆนานาไปได้เขาก็บอกว่ามันก็เหมือนปาฏิหาริย์มันก็ชีวิตในการทำงานนะคะมันราบรื่นขึ้นแล้วก็มันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรที่ใหญ่ๆเข้ามาแล้วเราแก้ไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะจะเป็นเหมือนแบบมันผ่านฉลุยผ่านฉลุยไปตลอดอะไรเงี้ยเวลามีปัญหาอะไรเข้ามาอะไรเงี้ยค่ะ จะต่อให้มีปัญหาเข้ามาก็หาทางแก้ได้อะไรเงี้ยค่ะนั่นก็คือทางโลก ดิฉันก็เลยมาพิจารณาดูแล้วจริงๆแล้วท่านช่วยได้ทั้งทางโลกและทางธรรมจริงๆเพราะว่าหลายๆคนที่คอมเมนต์เข้ามาก็ดิฉันก็มาอ่านแล้วก็พิจารณาดูว่าจริงแฮะ เป็นจริงอย่างที่หลวงตามาพูดเลย ตอนแรกเราอาจจะยังไม่เข้าใจแต่ว่าเราสวดไปเรื่อยๆนะคะใครที่ตั้งจิตจะสวดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยดิฉันว่าท่านน่ะจะได้เห็นเองแล้วก็แต่ว่าเราต้องพิจารณาเนาะใช้ปัญญาพิจารณาว่า สิ่งที่เราปฏิบัติไปทุกวันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็วันนี้จะมาเล่าเรื่องนั่นแหละค่ะที่ดิฉันเคยเล่าให้ท่านฟังเนาะว่า วันที่21ที่ผ่านมา21 22เนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นต้องขอบคุณคุณบุญชูแล้วก็คุณที่ใช้ชื่อว่าภูผาสีเงินนะเขาบอกว่าที่ดิฉันเกริ่นไปวันนั้นที่บอกว่าดูร่างกายอะค่ะเขาเรียกว่าถ้าทางธรรมท่านเรียกว่า อสุภะใช่ไหมคะการพิจารณาร่างกาย ดิฉันจะมาเล่ามาแชร์ให้ฟังในฐานะที่ดิฉันไม่เคยปฏิบัติเลยนะคะ <laughs> ไม่เคยมีความรู้เรื่องนี้แต่เคยถามว่าเคยฟังผ่านหูผ่านตาไหมเคยฟังผ่านหูค่ะ ท่านพระท่านส่วนมากดิฉันจะได้ยินสายวัดป่าท่านพูดนะคะเรื่องนี้การพิจารณาร่างกายว่ามนุษย์คนเราเนี่ยมันไม่มีอะไรเลย มีแต่สิ่งสกปรกในร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้ยขอโทษนะคะ ดิฉันไม่ได้ปิด โอเคค่ะก็คือท่านบอกว่ามนุษย์ร่างกายมนุษย์เราเนี่ยมีแต่สิ่งสกปรกพิจารณาขนหนัง ตับไตไส้พุงน้ำเลือดน้ำหนองในร่างกายเราใช่ไหมคะเราก็จะได้ยินแบบเนี้ยแต่ว่าดิฉันน่ะ ด้วยความที่ดิฉันไม่ได้ปฏิบัติมาแล้วก็ไม่ได้ฝึกมาไม่เคยไปบวชแม่ชีไม่เคยอะไรเลยดิฉันก็จะได้ฟังแค่เฉพาะ ใน YouTube แล้วก็หรือว่าอ่านเจอบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เคยอินเลยค่ะแล้วก็ไม่เคยคิดว่า จะพิจารณาเพราะว่า ถามว่าสวดมนต์เหมือนสวดคาถาจักรพรรดิเนี่ย หรือว่าคาถาอื่นๆก่อนหน้านี้สวดอยู่แล้วค่ะแต่ว่าไม่เคยคิดว่าจะลงไป ปฏิบัติจริงจังแบบนั้นอะไรเงี้ย หลังจากที่ดิฉันมาอยู่ที่นี่เนาะดิฉันเพิ่งสวดมนต์ปีที่แล้วตอน พฤษภามิถุนาประมาณนี้ค่ะ ปีที่แล้วตอนเดือนธันวาเนี่ย พวก ครอบครัวสามีเนี่ยค่ะครอบครัวแฟนเนี่ยเขาก็จะ ฝรั่งที่นี่นะคะเวลาประมาณธันวาเนี่ยเขาจะเริ่มทำหมูกันค่ะคนที่อยู่ตามชนบทเนี่ยเขาก็จะเลี้ยงหมูเลี้ยงอะไรเลี้ยงเหมือนบ้านเราค่ะเขาก็จะทำหมูไว้ทำไว้กินจนถึง ธันวาปีหน้าก็คือทำปีนี้จนถึงปีหน้าก็คือเป็นพวก อาหารต่างๆพวก หมักพวกดองพวกไส้กรอกพวกอะไรเงี้ยค่ะ ฉะนั้นเขาจะทำเป็นตัวๆแล้วทีเนี้ยถามว่า ตอนที่ดิฉันโตมานี่ดิฉันก็ไม่เคยเห็นเขาทำเป็นตัวๆหรือว่าเคยเห็น จะแบบนั้นเราก็แค่มีซื้อกินใช่ไหมคะ และทีเนี้ยเรามาอยู่ที่เนี้ยเราจะไม่ทำก็ไม่ได้เพราะว่า เราจะ แค่มารอกินก็ไม่ได้เราก็ต้องไป เราไม่ได้ไปทำร้ายเขาจนเขาตายนะคะหมายถึงว่าเราก็ช่วยตักน้ำช่วย แล่ช่วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยวันนั้นอ่ะ ดิฉันก็ ตั้งแต่กิจกรรมจนตั้งแต่ตอนที่ยังไม่สำเร็จเป็นชิ้นๆดิฉันก็สวดมนต์แผ่เมตตาภาวนาให้เขาไปก็คือสวดคาถาจักรพรรดินี่แหละ ก็ตอนนั้นก็ยังไม่อะไรนะคะตอนที่เริ่มสวดตอนเช้าเราเริ่มตอนประมาณสัก9 โมงเช้าอะค่ะ ก็สวดสวดสวดไปก็ทำงานไปด้วยสวดไปด้วยคือสวดในใจเนาะก็ไม่มีใครรู้ว่าเราทำอะไรไปแล้วก็ทำนู่นทำนี่ทำนั่นจน ออกมาเป็นชิ้นแล้วก็เอาเข้ามาในบ้านใช่ไหมคะเข้ามาในบ้านแล้วเนี่ย ช่วงที่เราสวดนะคะมันจะมี ความคิดแบบนึงดีดขึ้นมาบอกว่า ด้วยความที่เราอ่ะไม่เคยพิจารณาตัวเองอยู่แล้วนะคะเพราะว่าอย่างที่ดิฉันบอกก็เลยไม่รู้ไม่แน่ใจว่าทำไมความคิดนั้นถึงดีดขึ้นมา ก็คือเราไปพิจารณาร่างกายไอ้หมูตัวนั้นนะคะก็คือ แล้วก็บอกว่าโอ้มนุษย์เราเนี่ย กินแบบนี้เข้าไปเนี่ยในร่างกายเราเนี่ยเขาก็เหมือนเราเนาะเขาก็มี เราก็จะดูจาก มี เนื้อมีเลือดมีเนื้อมีกระดูกสันหลังมี ทุกอย่างเหมือนมนุษย์เราเลยแล้วดิฉันก็คิดภาพว่าดิฉันกินเขาเข้าไปแล้วทีเนี้ย ไขมันต่างๆอะไรอย่างเงี้ย ในตัวหมูอะค่ะเราก็เมื่อเราพิจารณาแบบนั้นแล้วกลิ่นนะคะกลิ่นของไขมันของหมูอะค่ะมัน รู้สึกมันเหม็นมากมันอบอวนมากมันรู้สึกแบบ มันรู้สึกแบบ ถ้าจะบอกภาษาบ้านเราถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติเราคงบอกว่า ก็มึงกระแดะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจะถามว่ากระแดะไหมก่อนหน้านี้ดิฉันมาอยู่ตั้ง6ปีแล้วดิฉันก็เห็นอย่างเงี้ยทุกปีก็ไม่เคยมีความรู้สึกแบบนี้เลยนะคะก็ไม่เคยมีความรู้สึก มันรู้สึกมวนท้องมันรู้สึกไม่สบายตัวมันรู้สึกเหมือนผะอืดผะอมอะค่ะตอนที่เราพิจารณาเนี่ยเราท่องคาถาไปด้วยนะคะเราสวดมนต์ไปด้วย แล้วเราก็ดูไปทีละชิ้นบอกว่าเอ้ยเรากินเขาเข้าไปแล้วก็ไปหล่อเลี้ยงร่างกายเราร่างกายเราก็จะมีเหมือนเขาหมดเลยมีขนหนังเล็บมีผมมีน้ำเลือดน้ำหนอง มีแบบนี้หมดเลยแล้วทีเนี้ยร่างกายเราก็ไม่ได้แตกต่างกับเขาเลยเราก็คิดไปแบบนี้ค่ะ คิดไปแบบนี้แล้วทีเนี้ย ดิฉันก็เลยเข้าใจแล้วว่าอ๋อที่